กราบนมัสการปู่กราบนมัสการ
เอาเด็กไทย เอาพอให้ห้าแม่รัดดังแล้วเด้อแม่รัด
ปู่กราบนมัสการค่ะ
โอ้แม่รัดพอให้ห้าดังแห้งแต่เนาะสมมุติ
ค่ะ
ตึ้มเลยบ่
ดังอยู่บ่ปู่
โอ้บ่ กดโทรศัพท์ยามใดก็เห็นพอให้ห้า
<laughs>
เต็มเลยบ่ปู่
ตื่นทั่วโทรศัพท์ สาวเยอรมัน
ดังดังยักเจียเนี่ยปู่ให้ดังนำเพิ่นจักเจียเนี่ย
สาวเยอรมันเราโทรมาหาอยู่แล้วว่าปีใหม่ยังเลย ปีนี้ท่านให้พ่อให้ห้าดอกปีใหม่จังสิโทรไปหาแล้วว่า
อ๋อจ้า
ให้มันสิ้นปีก่อนแล้วเรียกเรากับเขาดีคือกันเด้
รัฐบาลไทยเป็นจั่งใดปู่เข้าอยู่บ่ของปู่
บอลไทยเขาอยู่ตัวเข้าหาหาเก้า
อ๋อ
ต้นนั้นก็ให้หาไปก็หาให้หาสองครับ หาสองบ่ได้ให้มาตัดออกเนาะไปหาจะหาหนึ่งเป็นหาหนึ่ง
ค่ะ
เม่นหาหนึ่งหางเดียวต้องหันนะ
ครับ
อ่ะปู่เสือสิมาให้รัฐบาลไทยแม่นบ่ปู่
ต่องวดต่องวดตำไทยรัฐบาลไทยเนาะปู่
รัฐบาลไทย บนบ่ให้หลายดอกบนให้สองหาง
ครับ
บนเลขสามโต974
ครับ
กับผู้มักเก้า
974ติปู่
ผมผู้มักหาเลยแห้งเลยมัน
974
บน958
ตัวใดก็ปู่
958
958
ตัวเก่านี่ล่ะมันออกแล้วมันสิกลับมาตัวเก่าอีก
จ้า
ครับ538
538
เลขสามตัวมันจะมีสี่หาง
ค่ะ
256
256
เน้น เท่านั้นแหละจับเอาเลขสองตัวมัน
ค่ะ ตัดเอาอยู่ในสามตัวนี่บ่ปู่ฮะ
56 58 สองตัว56 58
สองตัว56 58
74แล้วก็38เท่านั้นจ้ะ
74 38บนอย่างเดียวบ่นี่ปู่
อย่างเดียวล่างมัน วิ่ง3กับ4
บนอย่างเดียว ล่างบ่บาดนี่
ล่างวิ่ง3กับ4แต่ปูเน้น3ตัวเดียว
วิ่ง3กับ4ขีดเส้นใต้3
จะรู ด3ตัวเดียว
ค่ะ
30
30
กูมัก30 35 36 39สี่หางนี่แหละ
30 35 36 39
แต่หลักสี่มันสิมีอยู่สามหางเด้อตัวกันมัน
จ้า
40 45 46ตัวนี้เป็นตัวกัน
ตัวใดก็ปู่
40 45 46
40 45 46
ชุดเต็มมันได้เนี่ย
ค่ะ
มันมีอยู่ หลัก สามมันมีอยู่สี่หางหลักสี่มันก็มีสี่หาง แต่บัตรทูนโคงสุดท้ายคือฟันธงให้
เอาเน้นบาทนี่ปู
เน้นสามแม่ว่า
เน้นสามอ๋อเน้นสาม
ล่างเน้น สามตัวเดียวเลยติดสามอ่ะ
โอ้สามตัวเดียวมันก็เน้นทั้งสี่คู่สี่หางตัวสั่น
ก็เท่านั้นล่ะฮอดสุดท้ายยังสิฟันตัวสุดท้ายมันให้
โค้งสุดท้ายมันว่าปูเขาสิฟันให้
เลขสี่มันก็สี่หางคือกันได้
จ้า เอาสามอัน ท้องตัวบนได้บาทนี่ปูขีดเส้นใต้ตัวใด
เอาตัวบน ของตัวบนกู เอา858กับ38กับ มันสามหางมันเลขมันสามหางนี่มันพอๆกัน47นี่เอาทำนี่ไว้ก่อนนี่
ค่ะ
เดี๋ยวฮอดสุดท้ายเวลาจังสิบอกตัวเดียวมัน
ค่ะย้ำโค้งสุดท้าย
ได้เลขผู้ใหญ่ก่อนตัวเดียวจังสิบอกคือผู้ใหญ่เขาตรงๆเด้คนโทรบ่ได้โทรให้ครับ
ปูใหญ่เข้าตรงๆบ่ปู
เอ้ยเขาเราให้มา มันหยัง เขาสองตัวตรงๆให้เรามาให้มา39 593ไหม
ค่ะ
ครับ
เราบ่ตัดให้เอาไปตัดให้หมู่เขาตัดเอาเองเขาเข่าที ชุดเดียวอยู่ของเราถ้าเบิ่งเราที่ได้ตัวใดสุดน่ะ
ครับ
ได้หลายแล้วว่าเลขเล่าเขาสู่ฮอดนั่นพอ
บ่ได้ซื้อตอบปู
ครับบ่ได้ซื้อแม่ปูมีแต่ FC เพิ่นก็ให้แหน่ผู้ละ100 200พอได้ค่าน้ำชากาแฟนี่ก็เลี้ยงหมู่
พอได้ซื้อกระดาษพอได้ข้าวเว้าก็เอา
ครับพอได้ค่าประดาษสมุดปากกาไปจั่งซั้นล่ะ
ค่ะ
ปูก็บ่ได้
ให้ FC เพิ่นซื้อ
เขาเจ้าก็เล่นคนละบาท2บาทคนละ10บาท20บาทจั่งซี้แหมปู่
เล่นเพราะตะมวนซื่อๆดอก
ครับพวกม่วนซื่อๆ
เห็นเป็นตะมวนเฮฮาเฮฮาอยู่
<laughs> ม่วนดีดีล่ะปู่
มัน คันมันเลขเข้ามันรุ่นเข้าเด้ปูมันก็เลยเฮฮา
เด้อมันม่วน FC ก็เบิ่งก็ภูมิใจได้ไหมน่ะ
จ้า
ครับ
เนาะสายซ้อนสายเข้าแล้ว
วันจันทร์นี่สิได้หรือบ่ได้ก็บ่รู้ดอกปู่เอ้ย
ไม่เคยได้มันก็ได้อยู่หั่นแหละ
ครับ
ดวงกำลังคืน
ค่ะดวงกำลังขึ้นล่ะปู
ดวงกำลังคืน
เอาย้ำตัวเลขบาดนี้ ส่วนตัวเลขเด้อปู่เด้อบาด
น้ำขึ้น ตักได้เด้อน้ำบกตักบ่ได้เด้อ
ค่ะ
อ้าวสำหรับรัฐบาลไทยปู่เสือวันที่2มกราคม69ในแม่รักก็ได้
69เนาะโอ้ยห
69นะครับ
ลงพ่อสอที่ปูบาด
ออกที่สองไอ้รู้บ่
3 ตัว 3 ตัวมี974
นี่พอ
958 538 538 259บน
256แม่เถาะ
โอ้ 256
256
ครับ บนนี่บนชุดบนนะครับสองตัวมี56 58 74 38เด่นเน้นหนักไปที่58 74 38มาปูบน เอาต่อไปเป็นทั้งลุมบ่านี่ ทั้งลุมวิ่งลุมก็คือ3กับ4จับคู่3 2ตัวคือ30 35 36 39ตัวกัน40 45 46แม่นบ่ปู
เท่านั้นแหละ
กราบขอบพระคุณปูหลายๆครับปูครับ
เดี๋ยวตัวเด่นมัน เอาให้ตัวเดียว
ครับเอาขีดเส้นใต้30 35 36 39เนาะปูเนาะ
โค้งสุดท้ายเด้อฟันให้ตัวเดียว
ครับเอารอโค้งสุดท้ายก็แล้วกันเอาปูกราบขอบพระคุณปูหลายๆครับปูครับ
สาธุ
ครับกราบนมัสการปู
โอ้ไปสองสามเทื่อเพิ่นก็มันก็ลุ้นเลขเพิ่นบ่
นมัสการค่ะ
ครับผม
ว่าละ
บ่ว่างจักเที่ยค่ะปู่
<laughs> มันบ่ว่างมาปูสิแหละสายสอนยังสายสอนมาดิปู
เปิดไปเห็นแต่ฝานเฮ้เฮ้อยู่เนาะเป็นตามุงเนาะ
<laughs>
มันม่วนล่ะปู่คันมัน
ม่วนนี่ปูเดี๋ยวนี้
เงียบ
เข้า
อยู่บ้านผู้เงียบเลยฮะบ่ได้บิณฑบาตเพิ่น
เป็นจั่งใดปู่ทางอันพุ่นเสียงปืน
แต่ หุงกินแล้ว
อ๋อ
<laughs> โยมบ่อยู่จักคนเนาะอยู่ศูนย์หมด
ครับก็คอยอยู่ที่เนาะปูเดี๋ยวนี้ใกล้สิแล้วเรียบร้อยกันไป
เสียงมันเงียบๆแน่แล้วล่ะ แต่มันสิเป็นจังไดก็บ่ฮู้ละแต่มันเงียบ
ค่ะ
แค่นี้เนาะปูเนาะ ครับกราบนมัสการปู่
สาธุ